3 สิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้ก็คือ 1. จุดสำคัญในการวาดผู้ชายคืออะไร 2. วาดยังไงให้เห็นแค่ตาก็รู้แล้วว่าหล่อ 3. ลงสีใบหน้ายังไงให้ไม่ออกมาหวานหยดนิ้งก็หวังว่าชาวเบเทอร์จะได้ทั้งความรู้และความรู้สึกดีๆจากคลิปนี้นะคะ คลิปที่แล้วก็รู้ trick การวาดผู้ชายหน้าหวานทรงเจ้าเต้ากันไป แล้วก็มีหลายคนเลยที่ขอกันเข้ามาว่าวาดทรงเมะด้วยได้ไหมวาดออกมาทีไรก็ติดเป็นผู้ชายหน้าหวานทุกที่เลยทำยังไงดี ดูไม่ออกว่าเป็นผู้ชายต้องทำยังไง คลิปนี้ก็จะมาบอก trick หลักๆ checkpoint สำคัญที่ทำให้วาดออกมาแล้วดูเป็นผู้ชายที่ไม่ติดหวานค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรู้รายละเอียดหลักๆ ในการวาดผู้ชาย นิ้งอยากให้คุณลองสังเกตลักษณะรูปทรงของสองภาพนี้ก่อน ภาพไหนที่ดูเป็นโครงร่างผู้ชายคะ นิ้งคิดว่าส่วนมากก็ตอบฝั่งซ้ายเนาะอาทีนี้ เพราะอะไรเราถึงมองว่าภาพนี้ดูเป็นผู้ชายมากกว่า นั่นเป็นเพราะลักษณะการใช้เส้นและรูปทรงค่ะ ของผู้ชายอ่ะจะมีความเป็นเหลี่ยมมากกว่า ดูแข็งแรง ดูจากช่วงลำตัวบนนะ กราม ลำคอ หัวไหล่อย่างนี้ ต่างจากผู้หญิงที่จะมีเส้นโค้งเยอะ ดูมน ดูละมุน เพราะงั้นเวลาจะวาดโครงหน้าผู้ชายให้ออกมาดูเป็นผู้ชายหล่อๆ ก็พยายามวาดให้เห็นสันกรามชัดๆ เห็นเหลี่ยมชัดๆ ประมาณนี้ค่ะเวลาจะวาดรูปอะไรต่อให้เป็นสิ่งที่เราไม่ถนัด แต่ถ้าจับจุดถูกก็จะช่วยให้เราได้ภาพที่ต้องการวาดมากขึ้น เช่น ถ้าอยากจะวาดหน้าแบบนี้ มันก็จะมี checklist หลักๆอยู่ที่ทำให้ได้หน้าแบบนี้มา ซึ่งเร็วๆเนี้ยนิ้งก็จะมีบอก checklist ข้อผิดพลาดและขั้นตอนว่าอยากวาดผู้ชาย type ต่างๆ ต้องทำยังไง ในคอร์สวาดรูปผู้ชายวาดยังไงให้ออกมาหล่อใจละลาย ใครมีปัญหาการวาดผู้ชายไม่เก่ง รีบขอโปร Super Early Bird ทักหาแอดมินได้ที่ LINE QR Code นี้เลย นิ้งจะมาช่วยให้มีความมั่นใจในการวาดผู้ชายไปพร้อมๆกันค่ะ บนใบหน้าของเรามีอวัยวะสำคัญอยู่หลายอย่าง ตา จมูก ปาก คิ้ว แต่ละคนก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป แต่ในภาพวาดอะมันจะมีส่วนหลักๆที่นักวาดมันจะใช้ดึงดูดคนที่มองภาพค่ะ อย่างในมังงะต่างๆ มันจะมีช็อตที่ zoom in ให้เห็นแค่ส่วนนั้น เพื่อสื่ออารมณ์หรือบุคลิกของตัวละคร นั่นก็คือดวงตานั่นเองค่ะ ดวงตาบอกบุคลิกของตัวละครได้ดีเลย แต่หลักๆ เวลาวาดดวงตาของผู้ชายก็คือ จะวาดให้ดูคม เรียว รี วาดหางตาแหลมแบบนี้ จากนั้นก็เติมตาดำลงไป โดยส่วนตัวแล้วนะคะ เวลาที่นิ้งวาดตาผู้ชายอ่ะจะไม่ได้วาดให้มีดวงตาที่กลมโตมากนะ ก็คือจะไม่ให้เห็นดวงตาข้างในเต็มดวงเท่าไหร่ มันก็จะได้ feel แบบหล่อเท่ cool ๆแบบนี้มา แต่ถึงจะวาดให้คมหางตาแหลมยังไง แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือ อย่าวาดให้แหลมเฟี้ยวเกินไปค่ะ คืออย่าเติมขนตาให้ยาวหรือเยอะแบบของผู้หญิงมากนะ อะว่าแต่ดูออกไหมคะว่านิ้งกำลังวาดใครอยู่ นัก cast เกมในดวงใจของใครหลายๆ คนนั่นเอง หล่อๆแบบนี้ ผมแดงแบบนี้ก็พี่เอก Heartrocker ค่ะ ชาวเบเทอร์คนไหน หรือใครที่ผ่านเข้ามาแล้วอยู่ด้อมนกอ้วนก็แวะมาทักทายกันได้นะ ส่วนใหญ่นิ้งจะดูพี่เขาเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องค่ะ เกมในซีรีส์ Dark Picture งี้ชอบมาก ชอบที่สุดเลยก็น่าจะเป็น Until Dawn ค่ะ แล้วก็ช่วงเนี้ยกำลัง hype กับ Hogwarts Legacy เลย ก็เลยวาดพี่เขาในชุดพ่อมดบ้านเหลืองหน่อย คนที่ชอบทั้งความเวทมนต์แฟนตาซีแล้วก็พี่เอกก็คือจะพลาดได้ไงอะแล้วเกมเนี้ยพี่เขาใช้ตัวละครผู้หญิงเนาะ แต่นิ้งวาดเป็นตัวมัสคอตพี่เขาเลย เป็นผู้ชายที่หล่อๆผมแดงแหละ และจากคลิปที่แล้วที่วาดน้องเคะก็เห็นนะว่าชาวเบเทอร์หลายคนมีปัญหาคล้ายกัน ใครที่ยังไม่ได้ดูก็คลิกที่มุมขวาบนไปดูได้ค่ะ คือวาดออกมาแล้วหน้าหวานเกินไป ถ้าดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์คิดว่า trick นี้ช่วยได้ มันโปรเชะมันช่วยแก้ปัญหาได้ก็กดไลค์และเมนอีโมจิรูปผู้ชายให้นิ้งหน่อยนะ อ่ะ นอกจากการวาดที่เป็นปัญหาแล้ว การลงสีผู้ชายก็มีปัญหาไม่น้อยเลย ใครที่ชอบลงสีผู้หญิงก็น่าจะรู้นะว่า เวลาลงสีเนื้อ เราจะลงกันหลายชั้น หลายขั้นหลายตอน สีแก้มเอยสีปากเอยลงสีเสร็จแล้วก็จะออกมาวิ่งวับน่ารักพริ้มเพลาแต่กับผู้ชายถ้าลงสีแบบนั้นก็จะดูหวานดูเป็นผู้ชายแต่งหน้านะ แต่จะไม่ลงสีเลยก็จะดูซีดดูป่วยไปอีกทีนี้ทำไงอะข้อห้ามที่นิ้งเลี่ยงเวลาลงสีผู้ชายนะคะ เลี่ยงการใช้สีหวานๆเช่น สีชมพูค่ะ สีไม่มีเพศก็จริงนะ สีชมพูไม่จำเป็นต้องหวานเสมอไป แต่อาจจะเป็นเพราะความเคยชินหรือความชินตาอะไรก็แล้วแต่ พอเอาสีชมพูไปลงในผู้ชายก็จะดูหวานมากกว่าหล่อนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ เพราะงั้นนิ้งจะเลี่ยงใช้สีเหล่านั้นแล้วไปใช้สีอื่นแทน เช่น สีที่ออกโทนส้ม ส้มอมแดงประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ดูรวมๆแล้วพ่อหนุ่มผมแดงคนนี้ก็หล่อเหลาเอาการอยู่นา ขอกรี๊ดหน่อยค่ะ พี่เอก <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ลองเอาไปวาดตามแล้วได้พ่อหนุ่มที่หล่อเหลาแบบนี้ออกมาไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเป็นของขวัญให้กันนะ เผื่อคลิปนี้จะโดนดันไปให้ใครหลาย ๆ คนที่มีปัญหาในการวาดผู้ชายติดหวานเหมือนกัน ได้รู้วิธีการวาดผู้ชายหล่อๆแบบนี้กันมากขึ้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ครูเนยครูนิ้งจะมีทริคอะไรน่าสนใจมาแชร์ก็รอดูได้เลย บ๊ายบาย